บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ แพท ณปภา ควงพีชานนท์ร่วมงานแต่งหมากคิมโฟกัสที่มือแล้วยิ้มเลย เป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานแต่งของพระเอกนางเอกสุดฮอตของวงการบันเทิงอย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่จัดขึ้นอย่างอลังการและโรแมนติกมากๆเมื่อวานนี้ บรรยากาศของงานเนี่ยเป็นไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่นเลยล่ะค่ะ และเมื่อเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่ามาเกือบครบวงการจริงๆและหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวและพิธีกรอารมณ์ดีอย่างแพท ณปภาที่ควงแฟนหนุ่มพีชานนท์พร้อมด้วยลูกชายน้องเรซซิ่ง เป็นภาพที่น่ารักมากเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และที่น่ารักคูณสองเข้าไปอีกนั่นก็คือพี่นั้นได้ช่วยถือกระเป๋าสะพายให้กับแพทอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้หลายๆคนเห็นแล้วต่างก็อมยิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ